เด็กมันแปดขวบเก้าขวบไม่รู้อะไรมาเนี่ยนะครับผมนี่ยังไม่กล้าที่จะไปสอนธรรมะเลยนะครับถ้าผมยังไม่ได้จบปริญญาธรรมเก้าประโยคนะ ผมว่าเด็กเขาถูกปลูกฝังมาจากพ่อแม่เขามากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นธงเป็นเทพจริงอะไรจริงเนี่ยก็ พอเราไปเจอเนี่ย เช่นเขาไปเจอเราเนี่ยเขาต้องบอกเราเหมือนตาเห็นเลยครับท่านอย่าไปเชื่อครับ ท่านอย่าไปเชื่อครับ คือ ผมว่าเด็กเขาถูกปลูกฝังมาจากพ่อแม่เขามากกว่านะครับ แล้วก็มาสอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นธงเป็นเทพจริงอะไรจริงเนี่ยก็ พอเราไปเจอเนี่ย เช่นเขาไปเจอเราเนี่ยเขาต้องบอกเราเหมือนตาเห็นเลยครับว่าเราเป็นใครอะไรอย่างไงนะครับพ่อแม่อะไร อย่างไงนะครับไอ้พูดรวมๆมันต้องพิสูจน์ทราบก่อนผมก็ไม่เคยเจอน้องเขาครับมาเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าอย่างไงนะครับแต่ว่าผมนี่ยังไม่กล้าที่จะไปสอนธรรมะเลยนะครับถ้าผมยังไม่ได้จบปริญญาธรรมเก้าประโยคนะ และเด็กมันแปดขวบเก้าขวบมันจะไปรู้อะไรมาเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่า พ่อแม่เขาสอนมาอะไรมาเนี่ยเหมือนกับเด็กคนหนึ่งอายุห้าขวบก็สวดมนต์แจ้ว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 เลยนะครับ ที่ไปบวชเณรมาอะไรมาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องมีเรื่อง ต้องเรียนไงดูแล้วเดี๋ยวคนไปยกไปยอมันก็จะเสียเด็กเอานะครับมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปงมงายอะไรเลยนะครับมาเนี่ยเราเรียนจากพระไตรปิฎกได้ครับพระไตรปิฎกก็สอนแต่พวกเราไม่ค่อยชอบเปิดพระไตรปิฎกไงชอบไปฟังพระเทศพระสวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคนที่จะไปสอนคนอื่นเนี่ยเหมือนคนจะไปเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขายังต้องรับขั้นต่ำสุดต้องปกสต้นนะครับปกสต้นเนี่ยก็คือนักธรรมตรีนักธรรมโท นักธรรมเอกนะครับปกสต้นนะครับปกสสูงนี่ก็พวกอะไรอะสอบมหาปริญญาได้แล้วปริญญาหนึ่งปริญญาสองปริญญาสามปริญญาสี่ ปริญญาสี่ ปริญญาห้าแล้วถ้าปกสสูงนะครับประมาณปริญญาห้านะครับ ส่วนปริญญาตรีนี่ก็ปริญญาเก้านะครับเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับปริญญาเก้าประโยคนะครับ คือคนจะไปเป็นครูเนี่ยถ้าไม่มีวุฒิการศึกษาแหละคุณไม่จบยัน ชั้นมัธยมมันก็ไปสอนเขาก็จะลำบากนะครับก็อย่าไปว่าแต่น้องน้องนนน้องไหนอะไรเลยนะครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับเจอจอมปลวกมันยังไปไหว้ไปกราบเลยนะครับ <laughs> มันเป็นความงมงายความเชื่อของแต่ละบุคคลเราก็อย่าไปว่าเลยนะครับ